เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่เจ็ดสิบห้า มิใช่เพียงข้า เคอหมัวมัว ครั้งนี้ท่านตกหลุมพรางแล้ว โม่อิงซียิ้มเล็กน้อย จากนั้นก็เอ่ยปากเรียกคนที่อยู่ด้านนอก ฝ่าบาท เข้ามาได้แล้วเพคะ ประตูห้องถูกเปิดออก โม่อีเสียงที่พาซื่อเซินไห่ออกไปย้อนกลับมา ยืนอยู่ที่ฉากกั้น สายตาคมกริบจ้องมองไปที่ขวดยาในมือของเคอหมัวมัว ที่แท้ผู้ที่แฝงตัวคอยทำร้ายซูเฟยก็คือเจ้า ฝ่า ฝ่าบาท เคอหมัวมัวมือสั่นระริก ขวดยาที่เพิ่งเก็บขึ้นหล่นลงอีกครั้ง แต่นางไม่มีเวลาจะสนใจเก็บแล้ว ฝ่าบาท อย่าได้ทรงเข้าใจข้าน้อยผิด ข้าน้อยเพียงเห็นฝ่าบาทไปแล้ว จึงเข้ามาเก็บกวาด โต๊ะไม่เรียบร้อยเพคะ เก็บกวาด ไม่ใช่หรอกกระมัง ข้ามองจากรูของตู้เสื้อผ้า เห็นได้ชัดว่าท่านค้นดูที่ตู้หัวเตียงก่อน จากนั้นก็หาขวดยาเจอที่โต๊ะ ฎีกาเหล่านั้นที่วางไว้ระเกะระกะ ท่านไม่ได้สนใจตั้งแต่แรก อีกทั้งท่านสามารถอธิบายได้หรือไม่ ว่ายาขวดนี้ท่านจะเอาไปทำอะไร มู่อิงซีเดินไปข้างหน้า โค้งตัวลงเก็บขวดยาสองขวดที่ตกอยู่บนพื้นขึ้น แกว่งขวดยาหนึ่งในสองตรงหน้าพลางถาม พระชายาอี้ ท่านอย่าใส่ร้ายข้า แสงสว่างในห้องมืดสลัว ท่านต้องมองผิดแน่ พระสนมนั้นข้าเป็นผู้เลี้ยงดูมา ข้าเป็นแม่นมของนาง จะทำร้ายนางได้อย่างไร เคอหมัวมัวยืนกรานไม่ยอมรับ เจ้าอธิบายกับเราถึงจุดประสงค์ในการเปลี่ยนยาสักหน่อย ฝ่าบาท ขวดนี้เป็นยาที่หมอหลวงหลิวเบิกให้พระสนม ข้าน้อยไม่ได้มีความคิดที่จะเปลี่ยนยา เพียงจะวางยาทั้งสองขวดไว้ด้วยกัน มู่อิงซีเปิดปากขวดยาทันที ยกขึ้นดมที่ปลายจมูกเล็กน้อย นี่คือยาอะไร เป็นพิษลึกลับหรือไม่ โม่อีเสียงถาม ไม่ใช่ มู่อิงซีเองก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ยังคิดว่าจะได้พิษลึกลับมาศึกษาโดยตรง น่าจะหายาถอนพิษได้ดีกว่า เป็นเพียงยาปกติทั่วไป หลังเคอหมัวมัวได้ยินก็รู้สึกโล่งใจในน้ำเสียงที่พูดยิ่งมีเหตุมีผลและเอ่ยอย่างเต็มปากเต็มคำฝ่าบาทตอนนี้ทรงเชื่อแล้วใช่หรือไม่ข้าน้อยไม่ได้พูดโกหกต่อให้ความกล้าของข้าน้อยมีเป็นร้อยพันข้าน้อยก็ไม่กล้าที่จะทำร้ายพระสนมยิ่งกว่านั้นคือทำไม่ลงโม่อีเสียงขมวดคิ้วสายตาที่มองโม่อิงซีมีการตำหนิเล็กน้อยนี่คือแผนที่นางเสนอและรับปากกับเขาด้วยความน่าเชื่อถือว่าจะสามารถจับตัวคนสนิทของเย่ซินหลานที่แอบวางยาจับได้แล้วหนึ่งคนแต่เคอหมัวมัวเป็นแม่นมของเย่ซินหลานเข้าออกในวังอย่างถูกต้องเหมาะสมในขวดลายครามก็เป็นแค่ยาธรรมดาทั่วไปโดยพื้นฐานแล้วไม่สามารถชี้ชัดถึงจิตใจที่คิดร้ายของนางโม่อิงซีเห็นเคอหมัวมัวบรรลุจุดประสงค์ยิ้มเย็นภายในใจจากที่นางยั่วยุเธอคืนนี้เธอจะต้องกระชากหน้ากากที่แท้จริงของนางออกมาให้ได้ คิดเช่นนี้โม่อิงซีอาศัยแสงจากเทียนพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะจับดูเรื่องราวจากในดวงตาของนางเคอหมัวมัวในตอนแรกยังยิ้มให้เธอด้วยความรู้สึกได้ใจแต่ถูกนางจ้องมองเช่นนี้ชั่วขณะนั้นก็รู้สึกตกใจหวาดกลัว แยกย้ายกันไปซื่อเซินไฮไปที่ตำหนักเฟิงเชี่ยโม่อีเสียงโกรธ เขาไม่สนใจอาการป่วยของจื้อจิ้นย้อนกลับมาจับคนแต่กลับได้ผลลัพธ์เช่นนี้ทว่าเขาโกรธมู่อิงซีไม่ลงนึกถึงว่าจื้อจิ้นยังป่วยอยู่จึงหมุนตัวกลับกำลังจะเดินออกไปแต่กลับถูกเรียกเอาไว้ ฝ่าบาทช้าก่อนเพคะ ขณะเดียวกับที่มู่อิงซีเรียกโม่อีเสียงเอาไว้เธอก็หลับตาที่อ่อนล้าลงยกมือขึ้นนวดขมับทั้งสองข้างพยายามใช้สายตามากเกินไปเกิดความรู้สึกรับไม่ไหวเล็กน้อย คืนนี้เราแหวกหญ้าให้งูตื่นแล้ว หากไม่สามารถหาตัวผู้ที่วางยาพระสนมซูเฟยออกมาได้ เกรงว่าผลสุดท้ายจะยากลำบากมาถึงตรงนี้แล้ว อิงซีอยากขอตรวจสอบที่อยู่ของนางผู้ที่บงการนางยกเว้นจะส่งข่าวด้วยคำพูดมิเช่นนั้นจะต้องมีหลักฐานหลงเหลือ จดหมายก่อนหน้านี้อาจถูกเผาทำลายไปคืนนี้คำสั่งให้เปลี่ยนยาไม่แน่ว่าอาจยังอยู่ อีกทั้งหากนางเป็นคนวางยาพิษลึกลับจะต้องถูกนางซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งแน่ พระชายาอี้อาศัยเพียงความสงสัยที่มีต่อข้าน้อยไม่มีหลักฐานก็ให้ฮ่องเต้ตรวจสอบที่อยู่ข้าหากข้าทำเรื่องพวกนั้นจริงก็ไร้คำจะพูดแต่ข้าไม่ได้ทำใจที่ภักดีถูกทำลายเพราะคนสงสัยยังมีบุคคลที่บิดเบือนกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอยู่อีกหรือท่านทำเช่นนี้ผู้ที่ต้องรู้สึกสูญเสียคือใจของข้าน้อย เคอหมัวมัวขาดก็เพียงปากตะโกนร้องเรียกฟ้าศีรษะก้มอยู่กับดินต่อต้านการค้นหาของมู่อิงซีอย่างเห็นได้ชัดมู่อิงซียิ้มเย็นความไม่เป็นที่สงสัยนี้คือเรื่องตลกที่เธอรู้ว่าน่าขันมากที่สุด ทำร้ายใจท่านคำพูดนี้โชคดีที่ท่านสามารถพูดออกมาได้ท่านยังจำเรื่องก่อนหน้านี้ที่สงสัยว่าข้าวางยาระบายกับพระสนมได้หรือไม่ท่านเองก็รู้ว่าตนเป็นแค่บ่าวรับใช้แม้แต่ข้าท่านยังกล้าสงสัย ตอนนั้นเหตุใดท่านไม่คิดบ้างว่าจะทำร้ายจิตใจข้าหรือไม่ โมอิงซีใช้สายตาดุดันมองไปทางเคอหมัวมัวพลางเอ่ยเรื่องเมื่อตอนนั้นที่เคอหมัวมัวกระทำออกมาจนหมด เคอหมัวมัวตอนนั้นข้าไม่ได้ทำอะไรผิดยังกล้าให้ท่านตรวจสอบเป็นท่านที่ขี้ขลาดใจฝ่อไม่กล้าตรวจสอบแล้วตอนนี้เล่าถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ควรกลัวอย่าว่าข้าทำร้ายท่านข้าขอพูดไว้ตรงนี้หากหาหลักฐานไม่ได้ข้าจะชดเชยให้ท่านต่อหน้าผู้คนทั้งหมดในตำหนักหลานชู มองเห็นเคอหมัวมัวทำท่าจะตอบกลับโม่อิงซีจึงใช้คำพูดดักนางไว้ก่อนเป็นเรื่องยากที่โม่อี่เสียงจะเห็นโม่อิงซียืนพูดชอดชอดด้วยน้ำเสียงแน่ใจเช่นนี้นางมั่นใจว่าเคอหมัวมัวคือผู้วางยาท่านทำเช่นนี้ยังมองเห็นพระสนมของเราอยู่ในสายตาหรือไม่ฝ่าบาทข้าน้อยไม่เห็นด้วย ค้นหาซะ โม่อี่เสียงเห็นเคอหมัวมัวยิ่งต่อต้านก็ยิ่งรู้สึกสงสัยไม่ให้โอกาสนางได้โต้แย้งเมื่อออกคำสั่งแล้วคำพูดของนางก็ถูกกลืนกลับไปหมด พะยะค่ะซื่อเซินไห่รับคำสั่งรีบร้อนวิ่งออกไปในเรือนมีองครักษ์เฝ้าอยู่แล้วหลังรับคำสั่งก็รีบพุ่งเข้าไปห้องทางด้านข้างของเคอหมัวมัวทันทีเริ่มพลิกค้นดูทั้งกล่องและตู้ภายในใจเคอหมัวมัวรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ไม่สามารถแสดงสีหน้าออกมาได้หางตาเหลือบมองไปทางด้านนอกไม่หยุดพยายามมองบางอย่างเวลาผ่านไปสักพักซื่อเซินไห่เดินเข้ามาหลังโม่อีเสียงถามเขาก็ส่ายหน้า ฝ่าบาทค้นหาไม่พบสิ่งของพะยะค่ะ เคอหมัวมัวรู้สึกยินดีเริ่มแสดงท่าทางโอหังอีกครั้ง พระชายาอี้คำพูดเมื่อครู่ท่านยังจำได้หรือไม่ ไม่มี มู่อิงซีขมวดคิ้ว รู้สึกสงสัยในตัวองครักษ์เหล่านั้นที่เป็นผู้ค้นหา โม่อีเสียงสะบัดปลายแขนเสื้อ ความอดทนทั้งหมดหายไปในเวลานี้ พระชายาอี้ เราเข้าใจอารมณ์ของเจ้า แต่เลิกวุ่นวายได้แล้ว เห็นแก่ที่เจ้าเคยช่วยชีวิตน้องเจ็ด เรื่องคืนนี้เราจะไม่เอาความ ซื่อเซินให้ ให้คนส่งนางกลับไปที่คุก ไปยังตำหนักเฟิงเชื่อ โม่อิงซีครั้นจะใช้คำพูดห้ามปราม แต่เลือกใช้การกระทำห้ามทุกสิ่ง เธอดึงมือเคอหมัวมัวเดินตรงออกไปทางด้านนอก ไม่มีได้อย่างไร ยังไงข้าก็ไม่เชื่อ โม่อิงซี เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ โม่อีเสียงเห็นท่าทางโหดร้ายของนางเช่นนี้ จึงเรียกชื่อเต็มของนาง แต่นางฟังที่ไหนกัน ออกแรงดึงเคอหมัวมัวเดินตรงออกไปทางห้องด้านข้าง ยืนให้ดี เปิดตาให้กว้าง มองให้ชัด อีกสักพักข้าหาเจอแล้ว อย่าหาว่าข้าใส่ความ โม่อิงซีกดตัวเคอหมัวมัวไว้ที่ประตู จากนั้นก็รีบร้อนลงมือค้นหา ท่ามกลางสายตาที่จ้องมองของทุกคน เธอรู้ว่าเคอหมัวมัวซ่อนของไว้ที่ไหน แต่ต่อหน้าผู้คนไม่สามารถพูดถึงเป้าหมายได้ อย่างไรก็ต้องทำท่าว่ากำลังหา ใช้ช่วงเวลาก่อนที่ความอดทนของโม่อีเสียงจะหมดลง เธอก็เงยหน้ามองดูมุมหนึ่งของใต้โต๊ะ สังเกตเห็นว่าเคอหมัวมัวสะดุ้ง สิ่งนี้ทำให้เธอยิ้มเยือกเย็น คลำดูสักพักจู่ๆก็โพล่งขึ้น ตรงนี้คล้ายมีกลไก โม่อีเสียงส่งสายตาให้กับซื่อสันไฮ ซึ่งตอบรับทันที พาองครักษ์สองคนเดินไปข้างหน้า นำเอาโต๊ะนั้นย้ายออก ตรงมุมผนังมีก้อนหินก้อนหนึ่งปรากฏ มู่อิงซีเหยียบลงไป เสียงฟุบดังขึ้น ทางลับถูกเปิดออก ปรากฏช่องลับมีขนาดเท่าฝ่ามือ ด้านในมีตราประจำตัวหนึ่งอัน และขวดยาอีกหลายขวด มู่อิงซีมองไปทางเคอหมัวมัว เห็นสีหน้านางที่นิ่งงันราวกับตายไปแล้ว ไม่มีทีท่าได้ใจอย่างเช่นเมื่อครู่ เธอโน้มตัวลง ยื่นมือออกไปหยิบยา ในพริบตาทางด้านหลังคล้ายมีคนเข้ามาใกล้ตัวเธอด้วยความรวดเร็ว เพิ่งจะหันหน้ากลับไปมอง แสงสีเงินก็แวบผ่านหน้าไป ชั่วพริบตา คอของเธอก็มีกริชจ่ออยู่ ห้ามจับมัน หากยังขยับข้าจะฆ่าเจ้า เคอหมัวมัวจ้องมองมู่อิงซีด้วยท่าทางดุดันขณะเอ่ยเตือน ข้าไม่ขยับ โม่อิงซีเก็บมือกลับอย่างกระอักกระอ่วน แล้วค่อยๆลุกขึ้นเหลือบตามองลง จ้องมองกริชนั้นตาไม่กระพริบ บนกริชที่แหลมคม มีแสงสีดำเป็นมันคลับ น่าจะเคลือบพิษเอาไว้ นี่เคอหมัวมัวคิดจะเอาชีวิตเธอ เธอทำได้แค่รอโอกาสเพื่อลงมือเท่านั้น ใครก็ได้ ล้อมที่นี่ไว้ โม่อีเสียงถูกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดทำให้ตกใจ หลังรู้สึกตัวก็ออกคำสั่งให้ล้อมห้องด้านข้างนี้ไว้ทันที จ้องมองเคอหมัวมัวที่ทำผิดแล้วยังทำผิดอีก ด้วยสายตาที่ดุดัน เจ้าช่างใจดำอำมหิต ปากก็เอาแต่พูดว่าทำร้ายสู่เฟยไม่ลง ทั้งหมดเป็นเพียงคำลวง เจ้ายังคิดว่าจะออกไปได้ ปล่อยนางไป เราจะเหลือร่างของเจ้าไว้ให้ ซื่อเซินไห่เดินไปบังข้างหน้าโม่หวีเสียงในทันที เกิดความกลัวว่าเคอหมัวมัวจะเปลี่ยนใจกระทันหัน กริชในมืออาจทำให้ฮ่องเต้เกิดบาดแผลได้ ฝ่าบาท กริชนั้นแหลมคมนัก ส่งออกไปก่อนดีกว่า ตรงนี้ปล่อยให้พวกข้าน้อยจัดการ จะต้องช่วยเหลือพระชายาอี้ได้แน่ ช่วยหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าเคอหมัวมัวเงยหน้าหัวเราะเสียงดัง หลังตกใจเพราะความหวาดกลัวแล้ว ก็มองเห็นทะลุถึงความตาย หากข้ามีชีวิตอยู่ไม่ได้ ท่านคิดว่านางยังจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้หรือ หากข้าตายก็จะต้องให้นางตายตกไปด้วยกัน พวกเจ้าถอยออกไปให้หมด หลังนางตะโกน โม่อีเสียงและผู้อื่นยังคงยืนอยู่ที่ประตูอย่างเฉยเมย ออกไป หากยังไม่ออกไป ข้าจะฆ่านาง เคอหมัวมัวพูด พลางเพิ่มแรงในมือ กรีดกรีดลงบนผิวคอละเอียดอ่อนของมู่อิงซีจนเกิดรอยแผล เลือดไหลออกมาซิบซิบ ตรงมีดยังมีแสงสีดำสะท้อนออกมา มู่อิงซีสูดลมหายใจเข้าปอดลึก รู้สึกทั้งเจ็บทั้งคันขึ้นมาตรงบาดแผล เคอหมัวมัว ท่านอย่ารีบร้อน ท่านคิดว่าฆ่าข้าแล้ว ยังจะสามารถออกไปได้หรือ ฮะ ตอนนี้ข้ายังมีโอกาสรอดหรือ โม่อิงซีนะโม่อิงซี ข้าอยากกำจัดเจ้าตั้งนานแล้ว เจ้ามันเป็นตัวทวง หากจะผิดก็ผิดที่เจ้าไม่สมควรจะยื่นจมูกเข้ามาศึกษา และปรุงยาถอนพิษสินกู ทำให้แผนของข้าพังหมด ถอยออกไปก่อน โม่อีเสียงสังเกตเห็นว่าบนคอของโม่อิงซีมีเลือดสีดำไหลออกมา เขานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมองไปทางองครักษ์ที่อยู่ด้านหลัง แล้วโบกมือส่งสัญญาณ ทุกคนต่างก็ถอยร่นออกไป เคอหมัวมัวเห็นสถานการณ์ มือหนึ่งรัดคอมู่อิงซีไว้ อีกมือคลำไปที่ห้องลับ นำขวดยาหลายขวด และตราประจำตัวจากด้านในออกมา ยัดเข้าในกระเป๋าเสื้ออย่างลวกๆ จากนั้นลากนางออกไปทางด้านนอกด้วย มู่อิงซีขมวดคิ้ว แรงที่มือนางช่างมีมากมาย แทบจะหักข้อมือเธอได้แล้ว ถอยออกไป เคอหมัวมัวจ้องมององครักษ์ตรงหน้า ที่ถือง้าวยาวและดาบแหลมคม กล่าวเสียงเย็นเยือก หลังโม่อีเสียงพยักหน้า ทุกคนก็เปิดทางให้นาง แต่ทว่าเคอหมัวมัวไม่ได้เดินออกไปทางด้านนอก กลับพุ่งเข้าไปในห้องนอนของเย่ซินหลาน จับนางไว้ ห้ามนางเข้าไป โม่อีเสียงตกใจ นึกถึงเย่ซินหลานที่อยู่ด้านใน ก็ไม่สามารถสนใจความปลอดภัยของมู่อิงซีได้อีก ทันใดนั้นจึงออกคำสั่งให้องครักษ์ห้ามนางไว้ แต่น่าเสียดายที่ช้าไปหนึ่งก้าว เคอหมัวมัวพังประตูเข้าไปได้แล้ว โม่อีเสียงไม่สนใจในคำห้ามของซื่อเซินไฮ พุ่งตัวเข้าไปทันที ฝ่าบาท กริดในมือนางเคลือบพิษไว้ ระวังพระวรกายด้วย ซื่อเซินไห่ยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อ ร้องเรียกองครักษ์ให้ตามมาติดๆ เคอหมัวมัวรวบเอวจับตัวมู่อิงซีไว้แน่น แล้วพาเข้าไปที่ฉากกั้น ทว่าเมื่อเห็นใบหน้าขาวซีดของเย่ซินหลาน ที่ไม่รู้ว่าตื่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ กำลังพยายามฝืนลุกขึ้นจากเตียง นางก็ตกใจไม่น้อย พระสนม นางเอ่ยเรียกเสียงสั่น ภายในน้ำเสียงยังแฝงความรักใคร่เอ็นดู ทว่าคล้ายนึกขึ้นได้ถึงสถานการณ์ของตนเองในตอนนี้ ในเวลาอันรวดเร็วก็เก็บสีหน้า เย่ซินหลานพยายามอย่างสุดความสามารถ ในที่สุดก็ลุกขึ้นมานั่งพิงที่เตียง มองดูกริดที่เคอหมัวมัวจ่ออยู่ตรงคอของมู่อิงซี นางตกใจไม่น้อย แม่นม นี่ท่าน เคอหมัวมัวยิ้มด้วยสีหน้าแปลกประหลาด พยายามลากมู่อิงซีเดินไปทางเตียง พระสนม มิใช่ว่าท่านรอคอย จะเห็นมู่อิงซีไปจากจวนอี้หวาง ออกไปจากชีวิตของท่านอ๋องอี้หรือ คืนนี้ข้าน้อยจะช่วยท่านสังหารนาง ท่านว่าดีหรือไม่ เย่ซินหลานถูกรอยยิ้มที่ไม่คุ้นเคยของนางทำให้ตกใจ ภายในใจรู้สึกหวาดผวา แม่นม ท่าน ท่านเป็นอะไรไป หลานเอ๋อระวัง โม่อีเสียงวิ่งเข้ามา เห็นเย่ซินหลานฟื้นขึ้น ในใจยิ่งรู้สึกลนลาน กำลังจะพุ่งเข้าไป แต่ซื่อเซินไห่ดึงเขาไว้ ห้ามเข้ามา หากเข้ามา ข้าจะฆ่าพวกนางทั้งคู่ เคอหมัวมัวหันกลับไปมองโม่อีเสียง ด้วยสายตาโหดเหี้ยมอำมหิต แม่นม เย่ซินหลานปากคอสั่น เคอหมัวมัวที่เป็นเช่นนี้ นางไม่เคยเห็นมาก่อน ตกลงว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เคอหมัวมัวไม่ตอบนาง หยิบขวดออกมาจากเอว แล้วโยนลงไปบนเตียง มือข้างหนึ่งรัดคอมู่อิงซีไว้แน่น ดึงกริชที่จ่อคอนางออก เปลี่ยนเป็นชี้ไปทางเย่ซินหลาน พระสนม กินยาซะ แล้วเรื่องทุกอย่างจะผ่านไป ความปรารถนาที่มีมาตลอดของท่าน ข้าน้อยจะจัดการแทนให้ เย่ซินหลานถูกนางทำให้ตกใจจนร้องไห้ออกมา ส่ายหน้า ไม่ แม่นม ท่านเป็นอะไรไป อย่าทำให้ข้าตกใจแบบนี้ ข้าจะพูดอีกครั้ง กินมันลงไป มิเช่นนั้น อย่ากล่าวโทษว่าข้าไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์ของเรา แล้วลงมือสังหารท่าน เคอหมัวมัวไม่ได้ใส่ใจกับเสียงร้องไห้ของนาง ออกคำสั่งเสียงดัง หลานเอ๋อ ห้ามกินนะ โม่อีเสียงตกใจจนหัวใจแทบจะกระเด็นออกมา จ้องมองพวกนางเขม็ง เกิดความกลัวว่าเคอหมัวมัวจะลงมือสังหารเย่ซินหลาน หุบปาก อ้า มองเห็นเคอหมัวมัวเบือนหน้าไปมองโม่อีเสียงแล้วเอ่ยเตือน มู่อิงซีใช้โอกาสนี้ ยกข้อศอกกระทุ้งไปที่รักแร้ของนาง พลิกเปลี่ยนเป็นจับข้อมือนางแทน แต่ยังไม่ทันที่เธอจะจับได้แน่น เคอหมัวมัวก็ใช้หมัดกำลังภายในชกกลับ เธอตกใจ ก้าวถอยไปทางด้านหลัง ร่างกายหมุนกลับไป พยายามใช้แรงสะบัดออก คาดไม่ถึงว่าเคอหมัวมัวจะมีวรยุทธ์ อีกทั้งยังไม่อ่อนแอ น่าสมเพช เคอหมัวมัวส่งสายตาดุดัน มืออีกข้างที่ถือกริชพุ่งตรงมาที่เธออย่างแรง ซื่อเซินไห่เห็นนางทั้งสองต่อสู้กัน ขณะเดียวกันก็ต้องดึงรั้งโม่อีเสียง ที่พยายามจะเดินไปข้างหน้า เพื่อช่วยเย่ซินหลานออกมาทว่ากำลังก้าวเท้าออกไปได้สองก้าว เคอหมัวมัวก็อ่านออกถึงสิ่งที่เขาต้องการ หลังเปรียบเทียบความได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว ก็ละทิ้งการจับมู่อิงซี มู่อิงซีพอที่จะหลบการจู่โจมจากเคอหมัวมัวได้ ชั่วขณะนั้นที่หันกลับไป ก็มองเห็นเคอหมัวมัวเปลี่ยนเป้าหมายเป็นเย่ซินหลาน นางไร้อาวุธในมือ จึงถูกเคอหมัวมัวจับตัวไว้ได้ทันที ขณะจ้องมองนางด้วยสายตาดุร้าย เมื่อครู่ข้าควรสังหารเจ้า เป็นนางเองที่ประมาท คาดไม่ถึงว่าบุตรสาวอนุภรรยาที่มาจากแคว้นตงชีจะมีลักษณะเช่นนี้ มู่อิงซีรู้สึกว่าความเจ็บและความคันตรงแผลบนคอเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ เธอยกมือขึ้นลูบตรงคอ แบมือออกดู ในเลือดมีสีดำ ฮ่าฮ่าฮ่า ออกไปจากมือข้าได้แล้วอย่างไรเล่า บนกริดเคลือบพิษไว้ เจ้าโดนพิษเข้าแล้ว ภายในครึ่งชั่วยาม หากไม่ได้ยาถอนพิษ เจ้าก็ต้องตายโดยไม่ต้องสงสัย มู่อิงซีนะมู่อิงซี หากจะโทษก็โทษที่เจ้ายุ่งมากเกินไป เป็นพระชายาอี้ดีๆไม่ชอบ ทั้งที่เรื่องไม่ได้เกิดขึ้นกับเจ้า ก็ยังดึงดันจะเข้ามายุ่งเกี่ยว หากตายก็สมควรแล้ว เคอหมัวมัวสาปแช่งและตำหนิอย่างดุร้าย มู่อิงซีไม่ได้สนใจในคำพูดนาง แต่เลือดพิษบนมือแล้วดม หลังแยกออกแล้วว่าเป็นพิษชนิดใด ก็คลำเอาขวดยาที่อยู่ตรงเอวออกมา เปิดออกดูแต่ละขวดแล้วแยกแยะ เคอหมัวมัวมองเห็นขวดยาที่คุ้นเคยในมือนาง ก็ให้เบิกตากว้างทันที รีบร้อนเอื้อมมือไปคลำหาในเสื้อชั้นในตัวเอง แต่ขวดยาหลายขวดนั้นที่นางวางไว้ในเสื้อชั้นใน ตอนนี้ไม่มีแล้ว ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ